มาแล้วครับ รถกระบะตัว rare item หายากอีกหนึ่งคันครับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว 2.5e Smart Cab สีบรอนซ์เมทัลลิกนะครับโฉมปี 2014 ใครกำลังมองหา Vigo Champ นะครับรถกระบะยอดนิยมขวัญใจมหาชนจากค่าย Toyota เครื่องทนเกียร์ทนดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยว ราคาพิเศษจับต้องได้ คันนี้มาพร้อมกระจกมองข้างไฟเลี้ยวด้วย เป็นรุ่น 2.5e นะครับ Vigo Champ Hilux Vigo ตัว Smart Cab เครื่องดีเซลนี่ครับสีบรอนซ์เมทัลลิกสวยๆเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรีบด่วนเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านครับมีบันไดข้างใส่มาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับรถสวยมากๆมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานนะครับบันไดข้างเดิมโรงงานเขาใส่มาให้ครบเลยนะครับคันนี้เป็นตัว 2.5 Smart Cab นะครับภายในคอนโซลสีเทารุ่นปี 14 นะครับเกียร์ธรรมดาขับสนุกรุ่นคลาสสิกเลยแถมยังได้เบาะหนังดำแดงสำหรับตัวเบาะแคปที่เจ้าของเดิมเขาใส่มาให้แบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมและได้พรมกระดุมด้วยนะครับเข้าชุดมาให้เลยคันนี้รถสวยสภาพดีมากนะครับเป็นรถที่ rare item อีกหนึ่งคันเรียกว่าหายากมากๆเป็นตัว Smart Cab นะครับแคปเปิดได้รุ่นยอดนิยมตลอดกาลเลยนะฮะมากี่คันก็มาไวติดจองไวเครื่องยนต์ดีเซลจะมีตัวระบายอากาศบริเวณฝากระโปรงด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าเลยออโต้ฝั่งคนขับด้วยนะครับคุณผู้ชมแผงประตูเขาก็ใส่เป็นหนังดำแดงมาให้ครบเลยนะเพื่อเข้าชุดกับตัวเบาะแคปที่เป็นหนังดำแดงเช่นกันนะครับโอ้โหคันนี้เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้พวงมาลัยนะครับสวยเดิม ผิวพรรณดีมากไม่มีถลอกครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยแอร์แบ็กคู่หน้าแถมเลขไมล์ยังใช้งานไปเพียงแค่ 100,000 กับ 6,000 โลเท่านั้นใส่จอมาให้ด้วยเรียกว่าครบครันน่าใช้มากๆเลยครับ Toyota Hilux Vigo Champ 2.5e Smart Cab ตัวเกียร์ธรรมดาหัวเกียร์ไม่มีถลอกเลยนี่ครับเบาะแคปแล้วก็ตัวแคปสามารถเปิดได้ โดยสารก็ได้บรรทุกขนของก็ดีนะครับเลขไมล์ยังถือว่าใช้งานน้อยครับ 106,000 เองด้านล่างเขาใส่ตัวกันขโมยมาให้ด้วยนะแป้นเบรกเป็นคันเร่งเป็นเลสเลยกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะมาดูเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชมโอ้โหเครื่องยนต์เดิมๆสภาพใหม่มากเครื่องดีเซล 2.5 D4D ครับรุ่นนี้เครื่องทนเกียร์ทนหายากมากๆนะครับสภาพสวยแบบนี้เพจเดิมโรงงานครับคันนี้ได้ปี 2014 แท้ด้วยนะครับเป็นรถบ้านเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 นะครับภายนอกภายในเอี่ยมอ่องอรไทยเครื่องยนต์ใสๆนะครับโอ้โหคันนี้เรียกว่า rare item เลยนะครับใครที่สนใจ